ไปกันที่ ช่องว่างระหว่างวัย การต่อสู้ทางความคิดระหว่างคนเจนเก่ากับคนเจนใหม่
ค่ะ
งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ยังไม่จบ
ค่ะ ยังไม่จบ
จากจุฬานาทีนี้ดราม่า
ไปถึงธรรมศาสตร์ละ
ดราม่าบอลเพณีมันลามไปที่ธรรมศาสตร์ด้วย
อืม อืม
ที่จุฬาก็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 รู้กันใช่ไหมครับไม่ต้องเขย่าขวดกันเยอะนะ
อืม
เนติวิทย์จัดเต็มจัดให้ด้วยความภาคภูมิใจ ด้อยค่าเขย่าขวดโฆษณาเปรียบเทียบ ลำเลิกกระชากประนามโอ้ ไม่เท้าความก็แล้วกันนะ
อืม
โดยมีพระเกี้ยว โดยมีการแบกโดยมีภาพการ
การอัญเชิญพระเกี้ยว อืม ตาส
แบกเสลี่ยงอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์
อืม
เป็นประเด็นในการที่จะ นำเสนอชุดความคิดของตัวเองอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะไม่ทัวร์ละ
อืม
แต่ขณะนี้สถานการณ์มันลามไปที่
ข้ามมาถึงธรรมศาสตร์ละ
ยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
ข้ามมาที่ธรรมศาสตร์ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างในการออกแบบสำรวจสอบถามประชาสังคมธรรมศาสตร์นะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรถึงการจัดงานฟุตบอลประเพณีนะคะ ว่าควรจะเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานหรือยกเลิกกิจกรรมการอัญเชิญตาธรรมจักรไปอืม
คืองี้ คืองี้อยู่ๆอยู่ๆองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม ค่ะ
อมธ ก็ออกมาโพสต์ใน
อืม
Facebook
ค่ะ
ประกาศทำโพล
ทำโพลอืม
งานบอลเพณีควรเลิกไหม
เออ
อ่ะไปดูกันสักนิดหนึ่งไปดูกันสักนิดหนึ่งว่าอมธ
ไปดู
ได้โพสต์เรื่องโพลเลิกบอลเพณีอย่างไรครับข้อความข้อความ
ใช่ค่ะเป็นข้อความงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ควรมีต่อหรือพอแค่นี้ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำถาม เมื่อสังคมขยับวัฒนธรรมต้องปรับคนต้องเปลี่ยน แล้วก็มีนี่นะคะ ขอเชิญชาวธรรมศาสตร์นะคะ ทุกๆท่านมาร่วมแสดงความคิดเห็นต่ออนาคตงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ให้สแกนเข้าไปแล้วน่าจะไปตอบความคิดเห็นของท่าน อืม
อ่ะ
แล้วก็ลงชื่อว่าองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อืม
แต่ข้อความที่โพสต์ใน Facebook ของทางอมธเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงรุ่นพี่รุ่นเก่าๆคงเป็นฟืนเป็นไฟเหมือน
อืม
อาการกระฟัดกระเฟียดเป็นฟืนเป็นไฟที่จุฬา
ของจุฬา อืม
เพราะ ข้อความที่โพสต์ใช้ถ้อยคำดังต่อไปนี้
อืม
เมื่อสังคมขยับวัฒนธรรมต้องปรับคนต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมศักดินาอภิสิทธิชนและค่านิยมความงามคือภาพที่ยังคงสะท้อนและฉายซ้ำแฝงตัวอยู่ในปัจจุบันหนึ่งในนั้นคืองานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ นะ
อืม
ใช้ถ้อยคำศักดินาใช้ถ้อยคำอภิสิทธิชนใช้ถ้อยคำสะท้อนและฉายซ้ำ
อืม
มันเหมือนพูดกันตรงๆนะ
ก็ดูทิศทางเดียวกันกับของจุฬา
มันเป็นวาทกรรมด้อยค่างานบอลเพณีนั่นแหละ
อืม
พูดกันตรงๆ ก็นานาจิตตังนะ
อ่ะ เดี๋ยวรอผลแบบสำรวจออกมาสุดท้ายว่าเขาจะสรุปอย่างไร
ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าจุฬาผมก็ฝันเอาก็แล้วกัน
ประชาคมธรรมศาสตร์ ว่า
ผมฝันว่า งานบอลเพณีควรจะมีต่อหรือไม่ถ้ายังควรจะมีต่อ ควรจะปรับรูปแบบของงานบอลงานบอลเพณีหรือไม่
เออ
ผมคิดว่าในประชาคม
น่าจะมาคุยกันนะ
ในประชาคมจุฬาในประชาคมธรรมศาสตร์นั่งคุยกันดีๆก็ได้
เออนั่งคุยก็เข้าใจว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปอืม
นั่งคุยกันดีๆก็ได้ แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะต้องตระหนักทุกฝ่ายเลยนะ ต้องหยุดวาทกรรมจากจ้วงความคิดของคนอื่น
ใช่เพราะไม่งั้นมันไม่จบไง
ต้องหยุดวาทกรรม ละเมิดความเชื่อของคนอื่น
คือมาเปิดใจคุยกันตรง
เคารพความเชื่อของกันและกันเขาเชื่อของเขาเราเชื่อของเรา
ๆแล้วมาเปิดใจคุยกัน
มานั่งคุยกันควรมีต่อไหมถ้ามีต่อควรปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไร
อะไรอย่างไร แค่ไหน
ผู้ใหญ่ฟังเด็กเด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องฟังเด็กแต่เด็ก คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้วาทกรรมไปจับจ้วงความเชื่อของผู้ใหญ่
อ่า
เพราะมันไม่จบ
ใช่
ผมพูดกลางๆทัวร์จะลงก็ลง
อ่ะรอดูพักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่